อย่างนั้นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่จึงสอนเป็นกลางๆมัชฌิมาปฏิปทาความพอดีของสัตว์โลก แต่เราจะมีปัญญาไหม เราจะเอาทุกอย่าง ผลสุดท้ายมาลงที่มรณสติ ลงจุดนั้น เวลาระลึกถึงความตายพิจารณาความตายจิตที่มันกระตือรือร้นกระเสือกกระสนกลับค่อยหดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามา หลวงปู่เป็นอย่างนี้ แปลกมากจัง จิตที่เคยเร่าร้อนก็ชุ่มเย็นลงชุ่มเย็นลงเพราะมรณสติมึงจะตายเดี๋ยวนี้ เห็นไหมคนอื่นตายแล้วนะมึงได้อะไรไป กระเสือกกระสนดิ้นรนทางโลกได้ได้อะไรไปถ้าตายวันนี้อ่ะ ทำไมมึงจะงี่เง่าไม่มีปัญญาเหรอสอนตัวเอง สมัยเป็นฆราวาส แสวงหาเพื่ออะไร ถ้าเกิดตายเดี๋ยวนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้จะได้อะไร กินข้าว จะได้เคี้ยวไหมหรือเคี้ยวอยู่จะได้กลืนไหม เห็นไหม เล่นกันขนาดนั้นจิตที่มันก็เสือกกระสนดิ้นรนมันก็ค่อยหดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามา เอา มรณสติเป็นอารมณ์แห่งพระกรรมฐาน ป่าช้าจุดไหนมีเผาใหม่ๆไป เห็นความจริงนี่คือความจริงมึงจะตายแบบนี้ ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราตายแบบเดียวกัน จะตายก่อนหรือตายหลังก็คือตาย ตายหนุ่มหรือตายแก่ก็คือตาย ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายไม่ว่าคนจน หรือคนรวยก็คือตาย แล้วได้อะไรไป หรือว่าเข้ามาสอนตัวเองได้อะไรไป ถามตัวเองเนี่ย มีแต่บุญและบาปที่ติดในจิตไป เรามีความเชื่อขนาดไหนนะ หาทางออกได้ไหม นี่เราไปลงที่มรณสติตรงนั้น อย่างอื่นก็เป็นพระกรรมฐานที่ทำให้ตะล่อมจิตเข้ามาได้หมด แต่ที่มันเกิดปรุงธรรมสังเวชสลดหดหู่ก็เป็นมรณสติสำหรับหลวงปู่นะ รูปอื่นคนหนึ่งก็แล้วแต่ตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้วเป็นอย่างนั้นจึงเห็นความตายเป็นอารมณ์อยู่ตลอด เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายทางโลก ไม่อยากที่จะมายุ่งกับทางโลก แม้นตายก็จะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์เห็นไหม นี่ช่องทางที่มันถูก แม้นตาย ยังไม่สามารถทรงมรรคทรงผลก็จะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์ จะขึ้นสู่เทวโลก ปฏิบัติธรรมต่อจนทรงมรรคทรงผลในเทวโลกหรือพรหมโลกแล้วแต่บุญที่จะถึง เห็นไหมพระมรณสติตัวเดียว หลวงพ่อเป็นอย่างนี้ พอไปเห็นสถานที่มหามงคล ของหลวงปู่เสากันตสีโล ที่ถ้ำจำปากับหลวงปู่มั่นพุทธิสโต มันก็ปั๊บเลย หลวงปู่มั่นเนี่ย ถ้าจะพูดตรงๆนะลูกนะ ท่านจะเอาพระกรรมฐานมรณสติเป็นใหญ่ ตัวนี้ สอนให้ลูกศิษย์สละเป็นสละตาย มันก็ใช่อย่างนั้นนะ ถ้าตัดสินปัญหาไม่กลัวตายสักอย่างเดียวก็คือจบ จิตมันก็จะรวมลงสู่ฐีติจิต ถ้าตัดสินปัญหา ไม่ได้ยังห่วงหาอะไรอาวรณ์ชีวิตอยู่จิตจะไม่สามารถรวมลงสู่ฐีติจิตสำหรับหลวงปู่นะ หลวงปู่แล้วก็ไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปก้าวก่ายหลวงปู่เป็นอย่างนี้ มันจะรวมลง แล้วมันจะมีตัวหนึ่งกั้นปั๊บ เพราะการกลัวเป็นกลัวตายเพราะจิตหลวงปู่นี้มันเป็นจิตที่รวมเร็ว มันไม่เหมือนหมูนี่ริ้ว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 มันตกเหวตกบ่อมันก็ตกใจที่คนขี้ขลาดตาขาวมันตั้งแต่ก่อนนี่ใช่ไหมล่ะ หมู่คณะครูบาอาจารย์ก็บอกว่ามันง่ายอ่ะ ค่อยเย็นไปเย็นไปเย็นไป ของหลวงตาเราก็เหมือนกับ ดึงเหที่จอมดึงเข้าดึงเข้าดึงเข้า ดึงเข้าดึงเข้า เออ เหมือนกับเราไปทอดแหหาปลาใช่ไหมล่ะจับที่จอมแหแล้วก็ค่อยดึงขึ้นดึงขึ้นมันก็เข้ามาเข้ามาเข้ามา เห็นหลวงตาเทศไว้แต่ของหลวงปู่ไม่เป็นที่เขาเราไม่เป็นอย่าง